ครับสวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู้ผู้สู้คนพอผมคือเกาเชฟนกแก้วสายฟู้ดการกินเบอร์เฮนจอยมากับช่องแรปเปอร์การเกษตรนะครับ ก่อนที่พ่อแม่พี่น้องสิรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องแรปเปอร์การเกษตรได้เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจดีๆนะครับให้กับผมเฮ็ดคลิปดีๆมาฝากพี่ฝากน้องนะครับเมื่อนี้ก็เป็นวัน อันชวัตนะครับหรือว่าวันหยุดนะครับ วันหยุดสุดสัปดาห์ของเอ่อประเทศอิสราเอลนะครับของชาวยิวนะครับ มื่อนี้น้องๆนะครับพากันพักผ่อนเบิดนะครับ นอนหลับนะครับ ผมกะ มาทำอาชีพเสริมนะครับ มาเก็บกระป๋องเบียร์พี่น้อง เพราะว่างวดที่แล้วหันขายไปได้หนึ่ง หนึ่งพันสองร้อยเชคเกิลนะครับ เพิ่นก็ไปซื้อนู่นนี่นั่นมาปาร์ตี้กันมากินนะครับมื่อนี้ก็เลย มาลองเก็บเบิ่งนะครับ กระป๋องเบียร์หลายหลายพี่น้อง แต่ว่าได้ ราคาแพงกว่าบ้านเฮาอยู่นะครับ บ้านเฮาราคาถูกก็เลยมาเก็บนะครับ ตอนนี้ก็ย่างมาเก็บคนเดียวนะครับ นี่พี่น้อง เดี๋ยวอีพาพี่พาน้องเบิ่งนะครับ นี่ครับ นี่กระป๋องเบียร์นี่ครับ อันนี้คือกระป๋องเบียร์เก็บใส่ดิผมมีถุงอยู่ นะครับ ลากมานี่ครับ ลากเลาะเก็บน้ำมูนี่น้ำคนทางนี่แหละครับ พี่น้อง อันนี้ก็คือหม่องแพ็คผักนะครับ หม่องแพ็คผักของนายจ้างนะครับ เขาก็สีนี่ลากลงไปน้ำมันนี่แหละผมเก็บ ได้หลายเติมแล้วพี่น้อง นี่ครับ เอาก็ย่างเลาะไปนี่เห็นบ่ เห็นอีกแล้วนี่พี่น้อง กระป๋องเบียร์นะครับ ผม นี่ครับ เก็บ คือขายได้เงินหลายแล้วผมยังงงเลยได้ตั้ง หนึ่งหมื่นเอ้หนึ่งพันสองร้อยเชคนะเป็นเงินไทยก็ประมาณหมื่นสองครับ กระป๋องเบียร์ก็บ่หลายนี่ครับ ประมาณสองบล็อกนะครับสองบล็อกใหญ่ๆบล็อกจังไหนเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะครับ อันนี้ก็คือ ลากหาเก็บไปเรื่อยๆนะครับ พี่น้องนี่ครับ บรรยากาศอันนี้ก็โมชาบซูว่านี่เห็นอีกแล้วนี่พี่น้อง แบนเดอร์แตงซีเพิ่นก็เอานะครับ นี่ อันนี้อยู่พี่อู้ปลาน้ำปลาน้ำนี่จะน้ำ นี่ครับกระป๋องเบียร์น้องๆเขาเจ้ากินนะครับ คนไทยอยู่นี่มียี่สิบคนนะครับ ผมบ่กินนะครับ แต่ก็มีน้องๆกิน หลายคนอยู่นะครับ นี่ครับคุณ กระป๋องเบียร์ แต่ว่ามีแต่น้ำแต่พี่น้องโอ้ยตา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 ย นะครับ ผมก็สิเก็บไปนะครับ พี่น้อง พอได้ขายนะครับ พอได้ซื้อ น้ำยาล้างจานนะครับ พี่น้อง พี่ อีกกระป๋องหนึ่งพี่น้อง นี่ครับ ป๋องเบียร์ นี่ครับเก็บ แล้วก็ใส่ถุงนะครับ ถุงนายจ้างก็มาให้นะครับ นี่ครับ นี่อีกป๋องหนึ่งพี่น้อง นี่ครับ เก็บไปเรื่อยๆพี่น้องนี่ครับ ครับลาก ลากตึงไปเรื่อยๆ พี่ โอ้คนดึกก็ดึกเข้าไปแต่ป่าน้ำไป นี่ครับ นี่ นี่ครับ โอ้ตาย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  ล้มก็ค่อนข้างที่สีแห้งพี่น้อง นี่ครับเก็บ นี่ครับ โอ้ย นี่ตะปองเบียร์พี่น้อง เก็บไปเรื่อยๆนี่ครับ พี่ อยู่ไหนพี่ อันนี้ไม้ค้ำพม่านะครับ มีตะปูน้ำแต่ว่าระวังดีๆเหยียบตะปู นี่ครับ นี่ผมก็สิลากมาเรื่อยๆลากไปเรื่อยๆ เฮ้ยเห็นอีกแล้วพี่น้อง ฟองเบียร์ โอ้หลายอยู่นะครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับอันนี้คือโฮชาบซูว่านะครับพี่น้อง เลาะเก็บไปเรื่อยๆนี่ครับบล็อกนี่แหละสองบล็อกนี่แหละ ได้เงิน โอ้มีอยู่ ในบล็อกก็มีพี่น้อง สองกระป๋อง ได้เงินอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันบาทนะครับ บ้านเขาขายบ่ได้เด้อพี่น้องซ้ำนี่จ้างบ่ได้เงินหมื่นนะครับ ได้เงินพันยังบ่ได้อยู่ อยู่นี่ได้อยู่ครับนี่เห็นไหม พี่อีก ครับย่างไปเรื่อยๆ นะ ย่างไปย่างไปพี่น้อง ลากไปลากไปเห็นอีกแล้วพี่น้องพี่ นี่ครับ นี่ ลากไปเรื่อยๆพี่น้อง โอ้เห็นอีกแล้วพี่น้อง มีแต่กระป๋องเบียร์ นี่พี่น้อง เก็บไปเลยนะครับ รับรองว่าปีหนึ่งนี่ ได้แน่นอน พูดนะมีแต่กระป๋องเบียร์พี่น้องพูด วางอยู่ เออ มีแต่หนามนะพี่น้อง หนามอีกต่างหาก นี่ครับ นี่ พี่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 อีกห้องพี่น้อง ชึบ นี่ครับ ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเขาเจ้าสิตื่นพี่น้อง นี่ อันนี้ก็คือหม่องพักหม่องเซานะครับนี่ครับ ติดแอร์ทุกห้องนะครับ พี่น้อง แต่ว่าผมกะบ่ค่อยมักปานใดนะครับแอร์มันหนาวนะครับ นี่ครับมีติดแอร์ทุกห้องนะครับ ผม บรรยากาศ อันนี้ก็เป็น มะเขือเทศนะครับ บี ไอ นะครับก็ของบริษัทซินเจนทานะครับ มีฟองเบียร์เก็บมานี่พี่น้อง โอ้นี่เครื่องซักผ้าห้องน้ำนะครับ นี่ครับ มานี่เก็บสำนีพอนะครับ เมื่อยแล้วพี่อยู่ในถุงพี่พี่ เก็บมาอีกเออ พูดนะพี่น้อง เอา สำหรับเมื่อนี้ก็สิขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ เก็บปองเบียร์นะครับ ไว้ขายนะครับ ขายปองเบียร์อยู่ประเทศนี้รับประกันเลยว่า ได้เงินโคตรหลายนะครับสำหรับวันนี้ก็กราบสวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นำเด้อพี่น้อง แรปเปอร์การเกษตรพัดทินครับผม